CFO the Series นะคะ ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่หนึ่งเนาะ ก็วันนี้อยากจะใช้ประสบการณ์ CFO และประสบการณ์การทำบัญชีที่ผ่านมาเนี่ยมาเล่าเรื่องราวให้ฟังเนาะ CFO the Series เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สี่ ช่วงของธุรกิจนะคะ ซีรีส์นี้นะคะก็จะเริ่มต้นที่ช่วงที่หนึ่งก่อน ก็คือช่วงเริ่มต้นธุรกิจ ช่วงเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยสิ่งที่จะต้องสนใจก็คือเจ้าของเนี่ยควรจะต้องรู้อะไรนะคะ บัญชีการเงินภาษีเนี่ยเป็น foundation ของทุกธุรกิจเนาะ เจ้าของเนี่ยควรจะรู้อะไรบ้าง สิ่งแรกที่ควรจะรู้เลยนะคะก็คืองบการเงิน งบการเงินเนี่ยมีทั้งหมด ห้า ประเภทเนาะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้เจ้าของธุรกิจทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจมันแล้วก็รู้สถานะการเงินของตัวเองนะคะ ก็คือมีอยู่สองอย่าง อันที่หนึ่งเนี่ยคืองบกำไรขาดทุน และอันที่สองเนี่ยคืองบดุล งบกำไรขาดทุนเนี่ยจะบอกเราถึงสถานะว่า performance ในปีนั้นๆเนี่ยเราเป็นยังไง เราทำกำไรได้มากขึ้นไหม รายได้เราเติบโตหรือเปล่านะคะ อันที่สองก็คืองบดุล งบดุลก็จะบอกสุขภาพของบริษัทว่าสถานะทางการเงินของบริษัทณช่วงเวลานั้นเป็นยังไง ไม่ว่าจะมีสินทรัพย์เท่าไหร่ มีหนี้สินเท่าไหร่ ส่วนของเจ้าของที่สะสมมาตั้งแต่เปิดกิจการเลยเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ เป็นเจ้าของเนี่ยก็ต้องรู้ foundation เรื่องตัวเลขของตัวเองไว้ก่อนเนาะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะไปต่อยังไงนะคะ เรื่องที่สองคือเรื่องภาษีนะคะ จะบอกว่าเราไม่รู้กฎหมายภาษีไม่ได้ ตายไปยังไงก็หนีภาษีไม่ได้นะคะ ก็คือปีที่ตายเรายังต้องเสียภาษีเนาะ เจ้าของธุรกิจเนี่ยก็ต้องรู้ว่าธุรกิจของตัวเองเนี่ยต้องมีภาษีประเภทไหนบ้างเนาะ อย่างเช่น ต้องมีภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องมีหักหน้าที่จ่ายไหม ภาษีนิติบุคคลเสียเสียเรทเท่าไหร่เนาะ ก็อาจจะมีบางประเภทที่เสียภาษีที่แตกต่างออกไป อย่างเช่นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เราอาจจะต้องมีภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็ควรจะต้องเข้าใจภาษีของตัวเองว่าเราอยู่ในธุรกิจประเภทไหน และเราต้องเสียภาษีอะไรบ้างนะคะ อันที่สามก็คืออย่าไว้ใจคนอื่นเรื่องเงิน อันเนี้ยเนี่ยมี case study จะมาเล่าให้ฟังก็คือมีเจ้าของธุรกิจประเภทหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ย run ธุรกิจหน้าบ้านได้ดีมาก เติบโตมาเรื่อยๆ ขายของได้อย่างดีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือไว้ใจคนรู้จักให้ทำบัญชีให้ โอนเงินภาษีไปให้เขาจ่ายให้ทุกเดือน เขาก็บอกว่าเราต้องเสียภาษีเดือนละแสนนะ เราก็เป็นเจ้าของธุรกิจเนาะใจดีแล้วก็ไว้ใจด้วย แล้วก็โอนเงินไปให้เขาเดือนละแสนเนาะเขาก็ส่งบิลมา มารู้ตัวอีกทีเนี่ยก็ได้จดหมายค่าปรับจากสรรพากรมาแล้ว แล้วก็บอกว่าคุณไม่เสียภาษีนะ คุณมีค่าปรับด้วย ทั้งทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราจ่ายภาษีนั้นน่ะไปทุกเดือนทุกเดือนมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วจ่ายครบถ้วนด้วย ก็คือเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราควรจะเข้าใจเรื่องตัวเลข เราควรจะเข้าใจเรื่องภาษีว่าเราต้องเสียอะไรเท่าไหร่เนาะแล้วอย่าไว้ใจคนอื่น เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยไม่เข้าใครออกใครแน่ๆต่อให้เป็นคนที่เราไว้ใจก็ตามนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็หยิบภาษีตรงนี้กลับมาจ่ายเอง รู้ว่าเงินเนี่ยถึงมือสรรพากรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขอจบตอนที่หนึ่งไว้ประมาณนี้นะคะ วันนี้คุณก็ลองดูว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่เข้าใจบัญชีหรือยัง เข้าใจตัวเลขหรือยัง เข้าใจภาษีหรือยัง และไว้ใจคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่าในเรื่องของเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยากเติบโตก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนเนาะ แล้วถ้าอยากเติบโตใน step ถัดๆไปเนี่ย เดี๋ยวเรามาฟังตอนที่สองกันนะคะว่า step ถัดไปเนี่ยคุณจะเจออะไรแล้วจะต้องตัดสินใจเรื่องไหนอีกค่ะ